สวัสดีค่ะ พิมพ์เองนะคะเป็นคนหนึ่งที่ใช้สายตาเยอะมากเลยในแต่ละวันค่ะ เพราะว่าต้องทำงานอยู่หน้าจอคอมแล้วก็มือถือนะคะ ยิ่งนานเข้าเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวละ เพราะว่าพิมพ์ปวดตามากเลยนะคะ แสบตาค่ะ แล้วก็เมื่อยล้าตาไปหมดเลยนะคะ บางทีพร่ามัวด้วยมองเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเลยค่ะ
นี่เลยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับของแบรนด์ Focus นะครับผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ดีมากๆนะครับใครนะครับที่มีปัญหาเหล่านี้นะครับเช่นตาฝ้าฟางตามองไม่ชัดนะครับตาพร่ามัวหรือสายตาผิดปกตินะครับสายตาสั้นสายตายาวต้อกระจกต้อหินนะครับหรือว่าจอประสาทสายตาหลุดนะครับหรือความเครียดจากการใช้สายตามากเกินไปใช้สมองมากเกินไปนะครับหรืออาการหลงหลงลืมลืมอัลไซเมอร์นะครับบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เขามีส่วนผสมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่สกัดแปะก๊วยสกัดอิโนซิทอลโปรตีนสกัดจากข้าวหัวบุกสกัดลูทีนแล้วก็ซีแซนทีนนะครับใบบัวบกสกัดเห็ดถั่งเช่าแล้วก็เอนไซม์นะครับเห็นไหมครับว่าส่วนผสมเขาเยอะมากมายเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้มีอย.ด้วยนะปลอดภัย 100% เลยนะครับแต่ก่อนนะครับมิกมีปัญหาเวลาอ่านหนังสือเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็อ่านหนังสือในที่มืดนะครับผมก็จะทำให้ปวดตาตาฝ้าฟางนะครับมองไม่ชัดบ้างแสบตานะครับเวลาอ่านหนังสือหรือว่าเล่นหน้าจอโทรศัพท์นานๆอย่างเงี้ยนะครับปวดเบ้าตามากอะไรเงี้ยทำให้มีปัญหาเรื่องระบบประสาทตานะครับแบบมองไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อยชัดนะครับเวลาขับรถก็แบบว่าจะทำให้แบบว่าตาพร่านะครับผมก็ได้เจ้าตัวนี้มาช่วยเลยนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ของ Focus เนี่ยทำให้การใช้ชีวิตของมิกทำให้ระบบสายตามิกกลับมาดีขึ้นนะครับช่วยได้เยอะมากๆเลยนะมิกแนะนำนะครับให้รีบไปหาซื้อกันนะบอกเลยว่าตัวนี้ดีมากๆจริงๆนะครับ
และด้วยการทำงานของเราเนี่ยคือต้องใช้ทั้งสมองแล้วก็สายตาใช่ไหมคะ แต่พอสายตาเรามีปัญหาเนี่ยเรารู้สึกว่าประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยลดลงนะคะ เพราะว่าสมองอ่อนล้าไปด้วยค่ะ มีความเครียดแล้วก็รู้สึกไม่กระปรี้กระเปร่าเลยนะคะ เราเลยเริ่มเห็นว่าเนี่ยมันเป็นสัญญาณอันตรายแล้วนะ เลยมองหาตัวช่วยดีๆค่ะ และพิมพ์ก็ได้มาเจอกับตัวนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตรา Focus ตัวนี้ปลอดภัยมีอย.นะคะสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวสามารถทานได้ค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนประกอบของสมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะพิมพ์ทานวันละ 1 แคปซูลก่อนอาหารเช้าค่ะ ระหว่างทานเนี่ยพิมพ์ก็รู้สึกนะคะ สังเกตได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเลยก็คือ เราจะมีน้ำตาไหลออกมานะคะ เพื่อหล่อเลี้ยงดวงตาให้มีความชุ่มชื้นนะคะ มีขี้ตาออกมาด้วยค่ะพอหลังจากนั้นนะคะ สายตาของเราที่เคยพร่ามัวเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นค่ะ คือพิมพ์ไม่ปวดตาไม่แสบตาเลยแล้วก็ไม่เมื่อยล้าตาอีกด้วยค่ะ อาการดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เลยส่งผลให้สมองของเราเนี่ยปลอดโปร่งนะคะ รู้สึกกระปรี้กระเปร่ากลับมามีประสิทธิภาพในการทำงานอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
แล้วก็มีพี่ทำงานคนหนึ่งนะคะ ที่ได้นั่งข้างกันเนี่ยเขาแนะนำมาว่า น้องแพรลองทานตัวนี้ดูนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ Focus เนี่ยค่ะช่วยบำรุงสายตานั่นเองค่ะ ตัวนี้ตั้งแต่แพรได้ทานนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เลยก็คือรู้สึกได้เลยว่าเราเนี่ยสายตาโฟกัสไปที่ตัวหนังสือบนหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมันชัดขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าสมองเนี่ยโล่งแล้วก็คิดงานได้ง่ายนะคะ คิดงานออกแบบว่าไม่เบลอไม่มึนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วก็ตอนนี้คือนอนหลับสนิท แล้วก็หลับง่ายกว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะแพรทาน 1-2 วันเนี่ยก็รู้สึกได้เลยถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วว่าสายตาของเราเนี่ยคือมันโฟกัสอะไรก็คือมันชัดขึ้นมองเห็นชัดขึ้นหลังจากที่เราแบบต้องหลีตาแบบว่ามองตัวหนังสือ แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องหลีตาแล้วค่ะ มองไปทางไหนก็คือว่าชัดแจ๋วมากๆเลย คืออยากจะแนะนำต่อมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเหมือนแพรค่ะ แล้วก็ร่างกายตอนนี้ถ้าถามว่าดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าดีขึ้นมากๆเลยค่ะ จากเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ มันทำให้เราแบบว่าใช้ชีวิต happy มากยิ่งขึ้น คิดงานอะไรก็แบบคือแบบมันคิดได้ง่ายก็คือสมองคือแบบมีไอเดียขึ้นมาเยอะมากๆเลย แล้วก็และที่ชอบมากๆเลยก็คือนอนหลับสบายมากๆค่ะ แนะนำและบอกต่อเลยค่ะ
แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มีขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย